คือหลับอย่างเดียวอะค่ะเรียกน้องก็ลืมตาแต่น้องจะไม่ตอบโต้อะไรเขาก็จะมองหน้าแล้วก็อืมอะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
แล้วพอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้นิวเคยบอกกับแม่ไหมครับว่ามีคนตามหรือมี
เขาบอกอยู่ว่าแม่รู้สึกว่ามีคนตามอีกแล้วนะอะไรเงี้ยแต่ว่าคือแม่ก็มองว่าแม่นึกว่าเป็นพวกสันติบาลหรือสายสืบที่ตามอยู่เพราะว่าเมื่อก่อนหน้านี้2-3 วันมันมีตำรวจมาที่บ้าน แม่ก็นึกว่าเป็นกลุ่มคนพวกนั้นเราอาจจะมองโลกแง่ดีเกินไปไงเพราะเขาบอกอยู่ว่าเขาก็จะดูแลความปลอดภัยให้น้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่น้องบอกมันก็เป็นมันเหมือนกันหมดไงหัวเกรียนๆขับมอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นิวบอกกับแม่ก่อนหน้าที่จะโดนตีรอบนี้กี่วัน
เมื่อคืน
อ๋อเมื่อคืนเลย
เมื่อคืนเลยบอกแม่มีคนโทรมาเตือนนิวว่าระวังตัวไว้นิวจะโดนอีกไหมแม่อะไรอย่างเงี้ยแล้ว มันจะเรื่องอะไรอีกล่ะแม่นิวก็ไม่ได้ทำอะไรนะนิวก็จะไปเรียนแล้วอะไรเงี้ยแม่ก็เลยบอกว่าเขาก็คงไม่ทำนะนิวมันเพราะเราก็ไม่ได้เคลื่อนไหวอะไรพรุ่งนี้มีคอนเสิร์ตมีกิจกรรมก็แค่ร้องรำทำเพลงมันไม่ได้ร้ายแรงหรอกเขาคงไม่ได้ทำอะไรเราหรอกลูกแล้วคนที่ตามอาจจะเป็นพวกตำรวจที่ตามเราอยู่หรือเปล่าเราก็ปลอบใจลูกไปอย่างนั้นแต่จริงๆเขาก็มองเขาก็ระแวงแต่เราสอนให้ลูกมองบวกไงแม่ผิดเอง
แล้ว แม่คิดว่าไอ้กลุ่มคนที่ทำวันเนี้ยกับรอบที่แล้วคือกลุ่มเดียวกัน
แม่ว่ากลุ่มเดิมนะเพราะว่าการตีการกระทำมันเหมือนเดิม คือตีหัวอย่างเดียวการทำร้ายมันออกแนวเดิมๆแม่คิดว่าเป็นกลุ่มเดิม
แม่เคยเตือนนิวไหมว่าให้หยุดหรืออะไรเงี้ยเพราะมันเจ็บตัวถึงหลายรอบหลายครั้ง
มันหยุดมันก็ไม่ทันแล้วมั้งมาถึงขนาดนี้สู้ต่อดีกว่า
ถูก
มันไม่ทันแล้วแหละมันเราสองคนแม่ลูกโดนคุกคามโดนทำร้ายร่างกายแม่เองก็โดนคดี มันไม่ทันแล้วแหละค่ะ
ก็เลยยังไงก็ปักหลักสู้ต่อ
สู้ แล้วนิวเขาก็ไม่เคยคิดว่าเขาจะถอดถอนใจเขาไม่เคยพูดว่าเขาจะหยุดเขาจะเลิกเขาก็แค่บอกว่ามันเล่นกันเกินไปลุมกันเป็นหมาหมู่ตัวต่อตัวนิวยังไม่ว่าเลยอะไรอย่างเงี้ยนั่นคือวิถีลูกผู้ชายไงนั่นคือตัวต่อตัวมาซึ่งซึ่งหน้า แต่ถ้ามันมา4 ต่อ 1อย่างนี้มันก็ลุมกันก็หมาหมู่นะแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนแรกพอรู้ข่าวแม่ตกใจไหม
ตกใจเพราะเมื่อคืนเราเพิ่งจะคุยกันอยู่เองว่าแม่มีคนตามนิวนิวจะโดนอีกแล้วใช่ไหมมีคนโทรมาเตือนนิวอยู่
มีอะไรอยากจะฝากบอกกลุ่มตรงข้ามไหมครับ
คุณทำเพื่ออะไร เด็กกำลังจะมีอนาคตเด็กก็บอกแล้วว่าเด็กกำลังจะไปเรียนต่อโทการไปเรียนต่อโทของเขา2 ปีนั่นคือการเว้นวรรคของเขาแน่นอนแล้วซึ่งในอนาคตอีก2 ปีข้างหน้าเรายังไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นนิวอาจจะวางมือไปแล้วหรือนิวอาจจะเรียนต่ออีกคุณปล่อยให้เด็กคนนี้ไปมีอนาคตก่อนดีกว่าไหม คุณทำลายอนาคตเด็กนี่คุณมีความสุขเหรอ การที่เด็กคนหนึ่งกำลังจะได้ไปเรียนต่อโทได้ทุนต่อโทเป็นเรื่องที่น่ายินดีค่ะสำหรับ คนนะ ไม่น่ามาทำกันอย่างนี้ค่ะ
ตอนนี้มีอะไรอยากบอกน้องนิวไหมครับ
สู้นะลูก สู้ลูกกลับมาหาแม่ ยังไงนิวก็เป็นลูกแม่ค่ะ
ตอนนี้เป็นห่วงน้อง
อุ้ยถามได้ยังไงคำนี้
ความห่วงอะห่วง
<laughs> ถามได้ยังไงคำนี้
แต่อาการแบบนี้มัน ต้องดูกันตลอดอะก็คือต้องดูกันวันต่อวันถามว่าน้องโคม่าน้องไม่ได้โคม่าแต่อาการสมองอาการที่น้องไม่ถึงไม่อือเนี่ย เราก็ประเมินสถานการณ์ไม่ถูกอย่างคราวที่แล้วน้องยังตอบโต้ได้ยังคุยกับแม่ได้ยังอยากกินนู่นกินนี่อะไรเงี้ยแม่ก็ยัง happy แต่ตอนนี้น้องแค่มองหน้าแม่ แล้วน้องก็ไม่พูดอะไร
แล้วแพทย์ว่าไงบ้างครับ
น้องเขาก็บอกว่าตอนนี้ห่วงเรื่องตาเพราะว่ามันไปกระทบกับประสาทตาด้วย
เห็นว่ามีปัญหาเรื่องการต้องเอ็กซเรย์บ่อยใช่ไหมแม่เราก็ต้องเคลื่อนย้ายมันคือยังไงกระบวนการ
ใช่ค่ะตอนนี้ ใช่ค่ะคือว่าที่นี่เขาไม่มีเครื่องมืออะค่ะก็ต้องไปเอ็กซเรย์ที่นวมินทร์ 9ซึ่งตอนเนี้ย3 รอบแล้ว ค่ะแล้วเพื่อนๆกับ ป้าๆเขากลัวเรื่องจะห่วงเรื่องนิวติดเชื้อหรือว่ากระทบกระเทือนอักเสบแต่คุณหมอเขาบอกว่าเขา safety ให้แล้วแล้วก็การเอ็กซเรย์จะน้อยลงแล้วเพราะว่าตอนนี้เหมือนเจอจุดนั้นแล้วจุดที่สำคัญแล้วอะไร
แต่ก็คือจะต้องพักอยู่นี่แล้วก็เอ็กซเรย์แบบนี้เหมือนเดิม
ถ้ามันมีอะไรแต่ตอนนี้คือรู้แล้วว่าจุดน่าห่วงของนิวคือประสาทตาค่ะ ตอนนี้ที่น่าห่วงมากคือประสาทตา
รายละเอียดอาการบาดเจ็บที่ใบหน้าค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีจมูกแตกเบ้าตาแตกค่ะแล้วก็มีเลือดข้างในตาขวาค่ะ แล้วก็มีหัวแตกประมาณ8 เซนแต่ว่ายังไม่ได้เย็บ
ค่ะ
มันด้านพยาว่าจะรอเย็บพร้อมกันตอนเข้าห้องผ่าตัดรอบเดียว
โอกาสที่จะเป็นเหมือนเดิมเป็นยังไงบ้างคะ
นิวต้องเหมือนเดิม นิวต้องเหมือนเดิมด้วยอายุด้วยการรักษานิวต้องกลับมาเหมือนเดิมให้มากที่สุดค่ะ
ที่ภาพที่มีเลือดติดที่เสื้อค่ะตรงนั้นเลือดออกมาจากส่วนไหนนะคะ
ค่ะ นิวหัวแตกนิวหัวแตกค่ะ
แม่ทราบเรื่องตอนกี่โมงแล้วแม่ได้ไปทันรถกู้ชีพหรือยัง
ไม่ทันเลยเพราะว่าเช้าแม่ไปศาลแม่กำลังเซ็นชื่อเซ็นเอกสารอยู่ศาลปทุมวัน
ศาลคดีอะไรคะ
คดี MBK ค่ะ
อ๋อ
อ่า
ที่อัยการนัดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ได้ทราบข่าวจากทาง
ถ้ากำลังเซ็นชื่อแล้วก็มีพลเมืองดีโทรมาแต่พลเมืองดีเขาเอาเบอร์น้องอะไรโทรคุณเป็นแม่น้องเขาใช่ไหมน้องเขาโดนลุมตีนะ4 คนลุมตีเนี่ยเลือดเต็มตัวเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมมาเรียกกู้ภัยให้แล้วนะเขาว่าไงบอกขอบคุณมากคุณรบกวนคุณอยู่กับ น้องหน่อยผมจะอยู่จนกว่ากู้ภัยจะมาเขาก็พูดอย่างนี้แล้วเราก็บอกว่าแล้วคุณอยู่ไหนบอกเดี๋ยวเรากำลังจะกลับเราก็พูดอย่างนี้แล้วสักพักเราโทรไปเบอร์เดิมเบอร์นิวเนี่ยเขาก็รับอีกเขาบอกคุณรีบมานะเขาจะหลับแล้วเหมือนเขาจะไม่ไหวแล้วเขาจะหลับ เราก็พูดอย่างนี้ค่ะ
เขาคือใครอะคะหมายถึง
เขาเป็นพลเมืองดีแถวนั้นนะคือ
แถวนั้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อแล้วแม่ก็
แต่ถ้าตอนนี้ถ้าแม่จะติดต่อเขาก็คงยากเพราะว่าเขาเอาเบอร์นิวโทรมาไงแม่ก็เลยไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร
บริเวณที่โดนตีเป็นซอยบ้านใช่ไหมคะแม่
เป็นซอยใหญ่ค่ะริมถนนรามอินทราค่ะ
มันมีผู้คนเยอะไหมคะ
ใช่ค่ะเป็นถนนรามอินทราไงถนนรามอินทราเส้นใหญ่เลยก็มีผู้คนมีรถโดยสารมีรถ วิ่งได้ช้าด้วยเพราะว่ามันเป็นการทำถนนอยู่ด้วยทำรถไฟฟ้าอยู่
อืม
ตอนที่แม่ทราบว่านิวจะได้ไปเรียนต่อค่ะได้คุยกับนิวกันไว้ยังไงคะวางแผนกันไว้ยังไง
ก็แม่ก็บอกว่าไปเรียนเถอะลูกแม่ยังไม่แก่ <laughs> รีบไปเถอะเขาก็บอกว่าเขาจะหาทุนต่อถึงด็อกเตอร์นะเขาจะอาจจะอยู่ถึง5 ปีเราก็บอกนิวไปเถอะลูกแม่ยังไม่แก่ ไปอยากเรียนอะไรไปเรียนเลยไม่ต้องห่วงแม่แม่ดูน้องได้ดูยายได้ก็ตกลงกันแล้วคุยกันแล้วก็ จะไปเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วอาการที่แม่เป็นห่วงที่สุดคือ
อืม
คือตอนนี้ก็ที่อย่างที่หมอบอกหมอเขาห่วงเรื่องตาแม่ก็เลยห่วงขนาดหมอยังพูดอย่างนั้นนะแม่ก็ต้องแม่เป็นคนที่ไม่ได้รู้เรื่องการแพทย์แม่ก็ต้องห่วงตามหมอ
อืม
ค่ะ
ต้องผ่าตัดไหมคะหมอ
ผ่าตัดค่ะเพราะว่าเบ้าตาแตกแล้วก็เหมือนข้างเนื้อข้างในมันแตกด้วยอะค่ะมันก็เลยมีเลือดคั่ง
อ๋อครั้งนี้เป็นครั้งที่รุนแรงที่สุดเท่าที่เคยโดน
ขอให้มันเป็นที่สุดเนาะแล้วขอให้มันเป็นครั้งสุดท้าย
อืม เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มาสอบปากคำหรือว่าได้มาชี้แจงอะไรกับแม่บ้างยังคะ
เขาก็บอกว่าเขามีคนลงพื้นที่อยู่ไปดูกล้องไปหาพยานบุคคลอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าจริงๆเขาอยากคุยกับน้องแต่สอบปากคำน้องเพราะว่าเขามาคุยกับแม่พอแม่บอกแม่ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เขาก็เลยไม่อยากคุยแล้ว ค่ะ
บริเวณนั้นน่าจะมีพวกวินมอเตอร์ไซค์หรือมีคนที่รู้จัก
มีวินมอเตอร์ไซค์มีร้านขายข้าวมีคนอยู่
แล้ววันนี้นิวเขาจะเดินทางไปไหนแม่ทราบไหม
เขาจะไปสถานทูตตอนนี้นิวกำลังเดินเรื่องขอวีซ่าขออะไร
อืม
วันนี้เขาจะไปสถานทูตนะแล้วเหมือนเขาก็จะไปเตรียมเรื่องที่จะทำกิจกรรมวันพรุ่งนี้ด้วย แม่ต้อยสวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากค่ะแม่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
อยู่ นวมินทร์ น่าจะนอนคืนนี้คืนนึง เพราะว่าน้องเพิ่งกลับ
ได้ไหมคะว่าตอนนี้เท่าที่ทราบเป็นยังไงแล้วก็กังวลเรื่อง
แม่ยังไม่ได้คุยเลยแต่ว่า ก็คืออย่างที่บอกว่านิวใช้สิทธิประกันสังคมแต่อาจจะต้องสำรองจ่ายแล้วไปเบิกหรือว่าเบิกได้เท่าไหร่อะไรยังไม่ได้เขาก็โรงพยาบาลเขาก็ยังไม่ได้แจ้งมา
เอกชนหรือว่ารัฐ
แต่ว่าประกันสังคมเขาอยู่ที่โรงพยาบาลมิชชั่น
มิชชั่นค่ะคือในเบื้องถ้าตอนนี้ถ้าผ่าตัดเสร็จแล้วนิวต้องอาจจะต้องพักฟื้นหรืออะไรก็คงจะต้องย้ายไปมิชชั่น
เอ้ยมีแม่แจ้งความหรือยังคะ
ตำรวจเข้ามาแล้วอะค่ะเพราะมีคนแจ้งแล้วไงมีคนแจ้งความแล้วเพราะว่ามีคนเห็นมีคนแจ้งความแล้ว
มาแล้วคือ อ๋อ แล้วแม่ตอนนี้นี่ทำอาชีพอะไรอยู่หลังจากนี้คือแม่จะต้องดูแลนิวอีกหลายวัน
แม่ก็เลี้ยงนิวดูแลนิวมาตลอดทุกวันนี้แม่ก็คือตู้ATM ให้นิวก็กับข้าวกับปลาแม่ก็รับผิดชอบให้นิวอยู่เสื้อผ้าทุกอย่างแม่ยังดูแลนิวอยู่เหมือนเดิม
อ๋อ แต่ว่าหมายถึงว่าแม่อาจจะไม่ได้ทำงานช่วงหลายวันนี้ใช่ไหมกระทบ
นิวโตแล้วอ่ะอาจจะแบบว่าแม่ถ้ามีงานแม่ก็ต้องไปทำแล้ว เขาอยู่โรงพยาบาลโรงพยาบาลดูแลอะไรเงี้ยเมื่อแม่ทำงานเสร็จแม่ก็มาดูเขามาเยี่ยมเขาเขาอยากได้อะไร
ค่ะคุณแม่ครับ พอดีเห็นมีแบบว่าเพื่อนเขาโพสต์ทาง social ว่าอาการแบบอาจจะไม่เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆตอนนี้ยังไม่ค่ะ
คือเรื่องตา ที่ไม่เหมือนเดิมน่าจะเป็นเรื่องตาเพราะมันเกี่ยวกับประสาทตาเขาจะห่วงเรื่องการหมอพูดเองเลยว่าห่วงเรื่องการมองเห็นเพราะมันไปกระทบประสาทตา
ค่ะคือก็มีความน่าห่วงแต่ว่าแม่หวังว่ายังไงแล้วน่า
ค่ะ ใช่เพราะว่า หมอเขาพูดมาให้ข้อมูลมาอย่างนี้แต่เรามองว่ามันก็น่าจะมีแนวโน้มในทางที่ดีขึ้นในเมื่อมันไม่ได้ถึงขนาดว่าตาดำแตกหรืออะไรมันแค่ประสาทตามันก็อาจจะมีการฟื้นตัวเร็วขึ้นมีการรักษาได้แต่จริงๆหมอเขาบอกว่าห่วงเรื่องการมองเห็นเรื่องของประสาทตา จริงๆหมอพูดจริง
สถานการณ์ที่บ้านคุณแม่ปกติไหมคะคือหมายถึงว่ามีคน
แม่ยังไม่ได้เข้าบ้านเลยเพราะว่าออกจากกลับจากศาลมาแม่ก็มานี่แต่ว่าเมื่อกี้โทรไปที่บ้านบอกว่าตำรวจก็มาอะไรเงี้ยว่าอะไรเงี้ยแต่ยายคงยังไม่ได้รู้มากแต่น้องนิวรู้แล้ว
ก่อนหน้านี้มีการคุกคามอะไรไหมคะก่อน ที่มันชัด
ช่วงที่มันประชุมอาเซียนก็มีตำรวจมาบ้านแบบเช้ากลางวันเย็นมาบ่อยๆอะไรเราถึงได้บอกลูกว่าคนที่ตามอาจจะเป็นพวกนี้ก็ได้ไง
ๆอ๋อตำรวจมาด้วยวัตถุประสงค์อะไรคะแม่
เขาก็มาถามว่านิวจะไปประชุมอาเซียนไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วนิวบอกนิวไม่ไปเราถึงได้มองว่าพวกนี้หรือเปล่าที่ตามนิวเราก็มองบวกอะสอนให้ลูกมองบวกไง ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ไม่เขาไปน้องจอกก่อนนะเดี๋ยว
ค่ะ
จะเรียนท่านสสให้
ค่ะขอบคุณมาก
เผื่อจะช่วยอะไรก็เดี๋ยวบวกกับบัญชีนะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ